ค่ะเพื่อนๆคะเรามาต่อกันใน EP ที่ 3 นะคะ เราจะเริ่มถักจากแถวที่ 8 ถึง 13 นะคะทุกคน ให้เราดึงนะคะ ไหมที่เราใช้คั่นไว้ตะกี้นี้เนาะเอาออกมาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มคั่นใหม่นะคะ คั่นตรงนี้นะคะ ให้เรารู้นะคะว่าเราเริ่มแถวที่ 8 นะคะ จากนั้นค่ะให้ทุกคนถักนะคะตัว X ลงไปนะคะ ทุกหลักเลยนะคะ X ที่ 1 ที่ 2 ไปเรื่อยๆเลยนะคะ EP ที่ 3 นี้นะคะ เราจะถักด้วยตัว X กันทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ถัก X ไปจนสุดแถวเลยนะคะ เราจะทำนะคะทั้งหมด 6 แถวด้วยกันค่ะ เริ่มนะคะจากแถวที่ 8 ถึง 13 นะคะเพื่อนๆ ทั้งหมด 6 แถวนะคะ ถักโดยใช้วิธีการถักตัว X อย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะทำให้ทุกคนดูนะคะ แถวแรกนะคะ แถวที่ 8 แถวเดียวก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ถักไปเลยค่ะ ลงไปทุกหลักทุกหลักแบบนี้นะคะ ถักตัว X ลงไปนะคะ ถักตัว X อย่างเดียวเลยค่ะ แพทเทิร์นของเดอะแถวที่ 8 นะคะ ถึงแถวที่ 13 นะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะทุกคน อันนี้ง่ายมากนะคะวิธีการถักนะคะ ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราต้องมีความมานะบักบั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าจำนวนแถวมันเยอะนะคะ เราจะทำซ้ำๆกันนะคะ ทั้งหมด 6 แถวนะคะตอนนี้แหม่มก็ทำตัว X มานะคะ ใกล้จะจบแถวที่ 8 แล้วนะคะทุกคน จบแล้วนะคะ แถวที่ 8 นะคะเพื่อนๆ ทั้งหมด 42 โซ่นะคะ รอบวงนี้นะคะ แหม่มจะทำให้ดูนะคะ แค่แถวที่ 8 ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องถักต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนครบนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในแถวที่ 13 เลยเนาะ แหม่มจะทำให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ไปถักต่อเลยนะคะ ให้มันครบนะคะ ถึงแถวที่ 13 นะคะทุกคน นี่นะคะ แหม่มก็ มาแล้วนะคะ ถึงแถวที่ 13 แล้วเนาะ วิธีการถักก็เหมือนแถวที่ 8 เลยค่ะ 8 9 10 11 12 13 นะคะ ทั้งหมด 6 แถวเราทำเหมือนกันหมดเลยทุกแถวเลยนะคะ เราจะไปช้าๆกันเนาะ เผื่อว่ามีเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ ยังทำไม่เป็นเนาะ แหม่มก็เลยพยายามจะสอนแบบช้าๆนะคะ แบบให้ละเอียดเลยนะคะ คือใครที่มาดูคลิปนี้นะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อนคนไหนที่ทำเก่งแล้วนะคะ ก็สามารถดูแพทเทิร์นนะคะ แล้วก็ทำไปก่อนล่วงหน้าได้เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แหม่มก็ทำไว้นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆที่เพิ่งจะเริ่มหัดนะคะ จะได้ทำเป็นนะคะ ให้กำลังใจเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ด้วยนะคะ มันไม่ยากนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะต้องพยายามนะคะ นี้เราอยู่กันที่แถวที่ 13 แล้วนะ ก็นี่ค่ะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ เราใกล้จะครบ 6 แถวกันแล้วนะคะทุกคน ครบแล้วนะคะ ทั้งหมด 6 แถวนะคะ เมื่อกี้เราคั่นไหมไว้ตรงแถวที่ 8 นะ 6 นะคะ ครบแล้วเนาะ 6 แถวนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันใน EP ที่ 4 นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ บ๊ายบาย